มหัศจรรย์ของการเดิน ยืดชีวิตให้ยาวขึ้น คำนี้ไม่ได้เกินความเป็นจริงเลย แต่หมายถึงการเดินที่ถูกวิธีด้วยนะครับ การเดินเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการออกกำลังกายที่ง่าย สะดวก ลงทุนน้อย เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ซึ่งการเดินที่ถูกต้องและสม่ำเสมอ ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที แต่กลับสร้างเสริมสุขภาพที่แข็งแรงของเราได้ในระยะยาว ช่วยให้ระบบต่างๆภายในร่างกายทำงานได้ดีมากขึ้นกว่าที่เคยเป็น ถ้าเราได้ออกกำลังกายด้วยการเดินต่อเนื่องสักระยะหนึ่ง จะต้องประหลาดใจเลยทีเดียว มีเหตุผลดีๆที่อธิบายได้ก็คือ ความมหัศจรรย์อย่างแรก ช่วยลดความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุน สร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อ เอ็น ข้อต่อ การเดินที่ถูกสุขลักษณะอย่างสม่ำเสมอ สามารถเพิ่มความหนาแน่นของกระดูกในผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนได้ เพราะจะช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคกระดูกพรุน ชะลอการสูญเสียมวลกระดูก เพราะการเดินเป็นการออกกำลังกายแบบต้านแรงโน้มถ่วงของโลก ทำให้กระดูกถูกกระตุ้นให้ผลิตเซลล์ออกมามากขึ้น ลองสังเกตคนที่นั่งนั่งนอนนอนทั้งวัน จะพบว่ามวลกระดูกนั้นจะลดลง กล้ามเนื้อลีบเหลวไม่กระชับ การเดินออกกำลังเพียงวันละ 30 นาที จะช่วยให้กระดูกแข็งแรงขึ้น และก็ลดความเสี่ยงรวมทั้งผลกระทบอันเกิดจากโรคกระดูกพรุนได้ด้วย แถมยังสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ เอ็นที่ต้นขา เข่า น่อง ข้อเท้า ช่วยกระชับหน้าท้อง ความมหัศจรรย์ประการที่ 2 ก็คือ การเดินนั้นจะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดสารพัดโรคร้าย มีผลวิจัยด้านสุขภาพสตรีของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดพบว่าการเดินต่อเนื่อง 3-5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งเต้านมและมะเร็งมดลูกได้กว่า 54% ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ 20% นอกจากนี้การเดินยังสามารถช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ได้มากถึงประมาณ 60% มีผลการศึกษาของ University of Colorado อเมริกา พบว่าการเดินวันละเพียง 10 ถึง 15 นาทีทำให้อาการโรคเบาหวานดีขึ้น แล้วก็ยังเป็นการช่วยให้อินซูลินทำงานดีขึ้น ร่างกายสามารถนำน้ำตาลไปใช้งานได้ดีขึ้น นั่นก็หมายถึงสามารถควบคุมเบาหวานได้ดีขึ้นนั่นเอง นอกจากนี้การเดินเร็วติดต่อกันนาน 21 นาทีต่อวัน 4-5 วันต่อสัปดาห์ หรือ 2 ชั่วโมงครึ่งต่อสัปดาห์ จะสามารถลดความเสี่ยงต่อภาวะโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจได้ถึง 11% จึงมีคำกล่าวที่ว่า การเดิน 1 นาที จะทำให้ชีวิตยาวขึ้นอีก 12 นาทีเลยทีเดียว มหัศจรรย์ของการเดินข้อที่ 3 ก็คือ ช่วยชะลอความจำเสื่อม มีการทดลองว่าคนที่เดินไปคิดไป สามารถคิดงานดีๆ ได้มากกว่าการนั่งอยู่เฉยๆ ถึง 60% ในการศึกษายังพบว่าการเดินออกกำลังกายนาน 40 นาที 3 วันต่อสัปดาห์ จะสามารถเพิ่มขนาดสมองที่เชื่อมโยงกับการวางแผนและความจำได้ ทั้งยังช่วยทำให้เลือดไหลเวียนดี และไปเลี้ยงสมองมากขึ้น การเดินในผู้สูงวัยจะช่วยลดความเสี่ยงต่อการหดตัวของสมอง และสามารถรักษาความทรงจำได้นานหลายปี ชะลอความเสื่อมของสมองในผู้สูงวัยได้ มหัศจรรย์ของการเดินอย่างที่ 4 ก็คือ การเดินทำให้หลั่งสารแห่งความสุข การออกกำลังกายด้วยการเดินเร็วต่อเนื่อง จะกระตุ้นให้สมองเกิดการหลั่งสารเอนโดรฟิน สารแห่งความสุข ซึ่งเป็นสารเคมีธรรมชาติที่มีฤทธิ์บรรเทาอาการปวด และทำให้จิตใจสบาย สดชื่น อารมณ์ดี คลายความเครียด ลดความวิตกกังวล ลดภาวะซึมเศร้า ทำให้นอนหลับง่าย หลับดีขึ้น มหัศจรรย์ของการเดินข้อที่ 5 ก็คือ เพิ่มภูมิคุ้มกัน มหาวิทยาลัยแอปเปเลเชียนสเตทที่รัฐนอร์ทแคโรไลนาของอเมริกา ได้ศึกษาพบว่า การเดินต่อเนื่อง 30-45 นาทีต่อวัน สามารถเพิ่มจำนวนเซลล์ระบบภูมิคุ้มกันร่างกายได้